ชาวเน็ตเทียบนางเอกช่อง 7 กับลิซ่าBLACKPINK ขึ้นแทนเป็นลูกรักช่อง 7 อีกหนึ่งคนแล้วล่ะค่ะสำหรับปูเป้เกษริน น้อยพึ่ง เป็นนางเอกสาวสวยเบอร์ต้นๆของช่องที่มีผลงานการแสดงละครออกมาให้แฟนๆได้ติดตามชมกันอยู่เสมอ แถมยังคว้าเรตติ้งได้อย่างถล่มทลายอีกด้วย คนอะไรไม่รู้นะคะ ทั้งสวยและมีความสามารถรอบด้าน ไม่แปลกใจเลยทำไมแฟนๆคลับถึงติดตามกันเยอะ เธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากเวทีการประกวด Young Model ปี 2013 โดยผ่านเข้ารอบ 25 คนสุดท้าย ต่อมาสาวปูเป้ก็มีชื่อเสียงในการแสดงละครในวัยเด็กที่ออกอากาศทางช่อง 7 มาแล้ว 2 เรื่อง ก็คือลูกระนาดผลิตโดยค่ายคำพอดีเมื่อปี 2550 ในบทชบาวงเล็บวัยเด็ก ขณะอายุ 8 ปี และอีก 2 ปีต่อมาก็คือในปี 2552 ในขณะอายุเพียง 10 ปีก็มีผลงานการแสดงละครในเรื่องพยัคฆ์ยี่เก ผลิตโดยค่ายโคลิเซียมเป็นที่รู้จักกันในบทบาทของอินทิรา วงเล็บวัยเด็ก จากนั้นก็มีผลงานทั้งถ่ายแบบรีวิวสินค้า ช่วงนี้เธอฮอตและปังไม่ไหวแล้วจริงๆล่ะค่ะ ล่าสุดสาวปูเป้ก็ถูกชาวเน็ตทักว่ามีหน้าตาคล้ายกับศิลปินไอดอลแห่งยุคอย่างลิซ่าBLACKPINK ซึ่งก็มีชาวเน็ตไปเข้าไปตั้งกระทู้พันทิปว่า ใครคิดว่าลิซ่าBLACKPINK กับปูเป้เกษรินนางเอกเจ็ดสีหน้าคล้ายกันบ้างคะ งานนี้ก็มีหลายคนถกเถียงกันสนั่นโซเชียล ส่วนตัวก็ว่าคล้าย บางตัวก็บอกคนว่า จริงๆ น้องลิซ่าก็มีมุมคล้ายกับดาราไทยอยู่หลายๆคนละจ้า แต่พอดูรวมๆแล้วลิซ่าก็มีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเป็นการแสดงใน MV บนเวที หรือนิสัยส่วนตัวที่ตกแฟนๆ ไปได้หลายคน เพราะว่าความน่ารักนี่แหละจ้า ไม่เหมือนใคร ใครโดนที่ว่าเหมือนนี้ดราม่าตามมาทันทีเลย ฮ่าฮ่าฮ่าใครว่าไม่เหมือนเอาปากกามาวงเลยค่ะ แต่นอกจากสาวปูเป้ที่โดนทักแล้วก็ยังมีดาราอีกหลายคนเลยที่โดนทักว่าเหมือนลิซ่าเป็นจำนวนมาก